อันนี้อันนี้เอิ้นว่าหยังก็พอนี่นะ
ถุง
ถุงเฮ็ดถุง
เฮ็ดถุงที่ไว้สำหรับไปแห่พระเวทครับ
เออบุญพระเวสบ้านเฮามื้อใดอะพอ
มื้อวันที่สิบหกมีนา
สิบหกมีนาโอ้เตรียมไว้โดนเนาะ
เตรียมโน้นหนังสั้นหนุ่มบหัน
อืม
กินข้าวครับ
กินกับหยังล่ะ
ซากุ้ง
เออหยังก็
ซากุ้ง
ซากุ้ง เป็นแต่เซฟจริงพี่น้อง
ซากุ้งซากุ้ง
ทางในนี่ซุ่มแม่ออกเป็นเฮ็ดหยังกันนะ
เฮ็ดนี้ล่ะเฮ็ดถุงเฮ็ดน้ำมันนี้ล่ะ
เออ
สายแล้วพวกผมได้เฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดหมู่ร่างคาที่เกาะเงี้ยบ่ไปหน้ามึงเจ้า
เจอแล้วเจอ เจอยังแม่เจ้าเจอ ขออนุญาตบัดคำเข้าไปเนี่ยเด้อเจ้าเจอยัง ก็มายามบ้านพี่น้องบ้านห้วยเหี้ยมนี่แนว ลองแม่น้ำคลองมา
ลองแพบ่
ลองเพมา เออมาขึ้นทานี้พอดี เห็ดยังกันนี่นะ
เฮ็ดอัน เฮ็ดถุงแล้วก็เฮ็ดบุญพระเวท
โอ้เฮ็ดถุงบุญ
เดือนสี่ออกไปเก็บคำเด้อมา
โอ้
ประธาน บ้านเฮียมแดง
โอ้เดือนสี่ออกใหม่เจ็ดคำตรงกับมือมือสิบหกมีนาเนาะ
จ้า
โอ้สิบหกมีนาโอ้มือเล็กออกพอดี
มาให้ตัวจริงเนี่ยมาหลอกมันอยู่ นั่นแท้
เอ้ยเราดีฮะไอเมนะจ๊ะ เห็นตัวจริงแล้วรอเฮสมา เห็นตัวจริงแล้วว่าเป็นเห็นตัวจริงแล้วว่าเป็นตาแลนนี่หวะ เออ
กินข้าวช่วยกินข้าวกินข้าวช่วยละบอ
เออบ่ยากดอกแม่ เสียงอึ่งเที่ยวเลยอย่าลืมกดเด้อเสียงอึ่งเที่ยวเลยเดี๋ยวพี่น้องปองป่ายหัวเหี้ยมเด้อ สามัคคีกันดีเก่ง
โอ้ ว่าที่บ่ได้เห็นตัวจริงได้เห็นได้แท้เนาะมือนี้เนาะ โอ้แฟนคลับอีนี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้อันนี้ขั้นมะบิงใช่ไหม โอ้ครับผม เนี่ย โอ้พี่มือไห้บ้านเฮาเบิดเนาะ เฮ็ดดีใช่ปะ
หัวใจ
สุดสุดหัวใจ
จ้าหัวใจที่ทำดอกไม้
เอาดีใช่ปะ นี่คือความสามัคคีของพี่น้องป้องปลายบ้านห้วยเหี่ยมครับผม นางยากบ่แม่ นางยากบ่
ก็ยากอยู่ อ้วนเนาะ
คือจะกินข้าวแซ่บเนาะ
เขาเซฟ
เออ
ดีใจภูมิใจในบ้านมื้อนี้สามัคคีกัน
สามัคคีกันดีเก่งพี่น้องบ้านห้วยเหียมครับผม สุดยอด เฮ็ดปืนพี่น้องเฮ็ดปืนเฮ็ดปืนใส่บุญพระเวทอืมพุ่นนะให้เบิ่งแน่ปืนนะให้เบิ่งแน่โอ้แน่นอนใช่ปะ
เอาไว้แห่พระเวทครับ
เอาไว้แห่พระเวท มันต้องมีตีพอสมมุตินี้นะ
เออมี
เออ
มีดาบมีหยังนะครับ
มีอย่างแน่แนวแห่นะ มีปืน
เออมีเสกษัตริย์ทัตมอน
เศษกษัตริย์
ทัตมอน
ทัดสมรเออ
มี
มีปืน มีปืนมีดาบดิ
อยู่พุ่นมีชุบผู้หญิงเย็บธง
เออเออเห็นเห็นไม่ยุ่งเพิ่นหยิบธงอยู่ โอ้
เออ
ให้ให้เบิ่งปืนอันนี้นะให้เบิ่งปืนอันนี้แน่นี่นะ ปืนครับปืน ไว้แห่บุญพระเวทครับผม อืมเฮ็ดงามเก่งเนาะ อันนี้อันนี้ไม้กวนข้าวปัดทีนี้นะ
เออ
อืมไม้กวนข้าวปัดพี่น้อง เฮ็ดบุญวันที่สิบหกมีนา โอ้เตรียมงานเป็นเครื่องเดือนเลยเนาะ
เดือนเดือนปลายแล้วเนี่ย
เดือนปลายแล้ว
เออ
ป้า
ปลายแล้วเนี่ยยังบ่ ยังบ่
อืมสามัคคีกันดีเก่งเนาะ
ไปเบิ่งสลาเจ้าจะเบิ่งไปเบิ่ง
อืมผู้นาเพิ่นเฮ็ดตุงพี่น้องเฮ็ดตุงไว้เตรียมบุญพระเวทโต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  อลังการแท้วะเนาะ บ้านห้วยเหียม อืม ฝีมือชาวบ้านล้วนๆพี่น้องฝีมือชาวบ้านล้วนๆนี่นะ คุณนะสามัคคีกันดีเก่งเตรียมบุญเป็นเดือนซะนะนะ อืมงามให้ เอามื้อนี้จะคำนี่นะแม่ เออสิบห้าคำที่นี่นะโอ้ขย้อนพากันใส่สุดเข้ามาจำสิ้นมาครับผม
วันนี้วันมาฆบูชา
เออมาฆบูชาตายค่อยบ่รู้ยังครับ <laughs> มันมาฆบูชาเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แม่ออกบานห้วยเหี่ยมครับผม